อุ๊ย เกรงใจพี่จัง ไม่รู้ว่าจะตอบแทนยังไงดี
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเล่าเออ หากเธอยังมีวันว่าง จะชวนเธอไป พี่หวังว่าคงมีทาง ไปค่ายเจ็ดวันสองเจ็ดวัน ชีวิตจะได้สดใส
ขอบอกเธอคำเดียวเลยว่า โอเค
ใช่
นำแสดงโดย ชัชวาลทองจริง เอ เครื่องกล ยุวดาคำเทพ ต๋อม พีทีสหเวช
เช้าลืมตาขึ้นมาก็เจอแต่เรื่อง
และขอขอบคุณ ลันดาออคิด
เดิมๆทำไมไม่เคยมาเติมชีวิตให้เป็นเรื่องใหม่
ที่ให้เรายืมสถานที่การถ่ายทำโดยที่เรายังไม่ได้ขออนุญาต
ออกไปที่อื่นเจอใครมากมาย
อ๋อถ่ายภาพและเปิ้ลถือไมค์และดิฉันคำใสรายงานค่ะ
หันมองไปทางใดก็เจอแต่คนรักกัน แล้วทำไมตัวเราจึงยังไม่เห็นมีใคร แล้วต้องทนเดียวดายท่ามกลางผู้คนมากมาย อยากได้ใช้งานไว้วานแทบตาย